หมดไส้เลยครับวันนี้หมดไส้เลย
หมดท้ายเลยวันนี้หมดท้ายเลย <laughs> หมดท้ายเบาๆ
งะงะงะนั้น
เออ
นู้ตัวเลยลูก
ไหน
ลากขึ้นไปเก็บเงินทำไมไป
ไหนลาวปลาเค็ม
นู้ไปเร็ว
นะเจอแล้วนะบ่อยนะบ่อยอย่างนี้
นะให้นะให้
ปลาเค็มเน่าปลาเค็มเน่าเนี่ย เดี๋ยวก็ล้างก็ล้างก็ล้าง
เร็ว เอาทองถ่ายก่อน ทองมันก่อน
เรื่อยๆแล้ว
ขึ้นเรือขึ้นคานคนถ่ายเข้าบ้านเข้าโรงงานก่อน ปลาก็ไม่มีแล้ว
ตัวเรา
แนว เรามากแรงปลาเค็มไม่มาจากไหนนักหนาเรา
มันนั่นแหละ
ปลาเค็มเน่า
มาเสีย คือมาเสียนี่ไม่เอาไปเลย
เอาตอนเลย
<laughs> พอดีพอดี ไม่เต็มรถเนาะ รถไม่เต็มเนาะ คนถ่ายขึ้นบ้านขึ้นไปบ้านโรงงานวันทำ เรือมัน ถ่ายขึ้นโรงงาน
มีดวงอ่ะ
หลายหลายหลายตัวแรกอ่ะ
ตกลงมา
เดี๋ยวเขาฉีดรางเลยเดี๋ยวฉีดรางเลย เนี่ยไม่ได้นี่มีแต่ปลาเบ้นี่ เหงไปเหงมา
พอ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  มา
จริงไม่หมดต้องมาได้บอกว่าทั้งเหนือแล้ว
มันต้องลงมารอบสองก็ได้
คือมันคือต้องมาให้แต่ว่า คือเอาแต่ได้บอก
ร่อนน้ำก็เอาขึ้นก็ไม่ได้ถังน้ำไว้รีรางเรามา
ข้างหลังไหม
ถังน้ำมาขึ้นไหม ไม่เลยเนี่ยมันทั้งเพน ปลาเค็มทั้งเพ นั่นกูทำมันหายไปในหมด <laughs> นี่ปลาเค็มทางเพนี่ ถึงย่ามเมื่อไรได้เดือน11เดือน12เดือน11เดือน10ถึงย่ามปลาแกได้แล้วนี่
ไปก่อนเลย
อ่ะ
ตามตอน
คนถ่ายขึ้นไปโรงงานแล้วเรือ จะขึ้นคานไปเป็น10 กว่าวัน ทำอวนใหม่ทำเรือใหม่เรือรั่วเรือรั่ว
เดี๋ยววะ
ไปซ่อมเรือซ่อมเรือก่อน
เอาไปก็รู้ทำไมดี
เลย ทะเลไม่มีดินทะเลมีแต่น้ำ
ตอนไลน์
สวัสดีเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งตามใหม่ๆด้วยนะครับสวัสดีนะครับ